สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
เวลาเราได้ยินคำว่าเด็กวัดนี่นะครับ เอาจริง ๆ ภาพในหัวของคนส่วนใหญ่เลย ผมว่านะก็คือเด็กผู้ชายตัวเล็ก ๆ ที่คอยวิ่งตามพระช่วยถือปิ่นโตตอนเช้าๆ ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ภาพจำมันเป็นแบบนั้นจริง
แต่ไม่เคยนึกเลยนะครับว่าคำสั้นๆ แค่คำนี้มันคือรากเหง้าของระบบการศึกษาไทยเรามาก่อนเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่า เรื่องราวของเด็กวัดที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นมายังไงทำไมวัดถึงเคยเป็นเหมือนเอ่อโรงเรียนแห่งแรกของแผ่นดินนี้
ๆ ใช่เลยค่ะ เรากำลังจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของการสร้างคนสร้างองค์ความรู้ของสังคมไทยเลย ก่อนที่ลูกตะวันตกจะนำระบบโรงเรียนเข้ามาด้วยซ้ำ มันคือการทำความเข้าใจว่ารากฐานความคิดของคนไทยถูกหล่อหลอมมาจากไหน
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ในยุคที่ยังไม่มีอาคารเรียน ไม่มีกระดานดำ ถ้าเด็กคนหนึ่งอยากจะอ่านออกเขียนได้ เขาต้องไปที่ไหนครับ
คำตอบเดียวเลยในตอนนั้นคือวัดค่ะ วัดไม่ได้เป็นแค่ที่สำหรับทำบุญหรือประกอบพิธีทางศาสนานะคะ แต่เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างในชุมชนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการเป็นสถาบันการศึกษา
สำหรับทุกคนเลยเหรอครับ
สำหรับเด็กผู้ชายทุกคนที่อยากมีความรู้ติดตัวค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นมันย้อนไปได้ไกลแค่ไหนครับ
โอ้โห ถ้าจะเอาจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ นะคะ ต้องย้อนไปถึงสมัยสุโขทัยเลย
สุโขทัยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา อันนั้นน่ะคือเครื่องมือชิ้นแรกเลยที่ทำให้การเรียนรู้และการบันทึกความรู้มันเป็นไปได้อย่างกว้างขวาง
อ๋อ เป็นการวางรากฐานเอาไว้
ถูกต้องค่ะ แล้วพอมาสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระเจ้าลิไต พระองค์ก็ทรงบวชหนวด ซึ่งนี่แหละค่ะ กลายเป็นต้นแบบของประเพณีบวชเรียนที่สืบทอดกันมา แล้วยังทรงนิพนธ์ไตรภูมิพระร่วงขึ้นมาด้วย
ไตรภูมิพระร่วงนี่เหมือนเป็นตำราเรียนเลยไหมครับ
เปรียบได้ว่าเป็นสุดยอดตำราเรียนด้านจริยธรรมและโลกทัศน์ของคนยุคนั้นเลยค่ะ
พอมาถึงยุคอยุธยา ผมได้ยินมาว่าบทบาทของวัดยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก
เข้มข้นและเป็นระบบมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เรามีแบบเรียนภาษาไทยเล่มแรก คือจินดามณีเกิดขึ้นที่วัดนี่แหละค่ะ
อ๋อ จินดามณีในตำนาน
ใช่ค่ะ ส่วนวิชาที่สอนก็ไม่ใช่แค่การอ่านเขียนหรือธรรมะนะคะ แต่ครอบคลุมทักษะชีวิตทั้งหมดเลย ตั้งแต่คณิตศาสตร์พื้นฐานสำหรับค้าขาย ไปจนถึงวิชาช่างฝีมืออย่างการแกะสลัก การก่อสร้าง
เดี๋ยวครับ มีสอนแม้กระทั่งวิชาแพทย์แผนโบราณด้วยเหรอครับ นี่มันเหมือนมหาวิทยาลัยย่อมๆเลยนะ
ใช่เลยค่ะ เรียกว่าเป็นศูนย์รวมองค์ความรู้ที่ครบวงจรที่สุดที่คนธรรมดาจะเข้าถึงได้ในยุคนั้นเลย เป็นการศึกษาที่เตรียมคนให้พร้อมออกไปใช้ชีวิตจริง
โห ฟังดูแล้วเป็นระบบที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ทั้งวิชาการทั้งทักษะชีวิต แล้วใครล่ะครับ คือคนที่ได้โอกาสเข้าไปเรียนในระบบนี้ นี่คือที่มาของคำว่าเด็กวัดใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เด็กวัดหรือศิษย์วัดส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะมาจากครอบครัวชาวบ้านที่ไม่ได้มีฐานะร่ำรวย โดยเฉพาะในต่างจังหวัด
อ๋อ
พ่อแม่ก็จะมองว่าการส่งลูกชายมาอยู่วัดเนี่ย คือการลงทุนเพื่ออนาคตของลูก เป็นช่องทางเดียวเลยที่จะทำให้ลูกได้เรียนหนังสือ แล้วก็ยกระดับสถานะทางสังคมได้
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำบุญ แต่เป็นการเดิมพันอนาคตของครอบครัวผ่านลูกชายคนหนึ่งเลยนะครับ แล้วชีวิตจริงของเด็กวัดตอนนั้นเป็นยังไงครับ คงไม่ใช่แค่เข้าคลาสเรียนแล้วกลับบ้านแน่
ไม่ใช่เลยค่ะ การเรียนรู้ของเด็กวัดคือการเรียนรู้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านการใช้ชีวิตจริง หรือที่สมัยนี้เราอาจจะเรียกว่า learning by doing ขั้นสุดยอดเลยก็ได้
ๆ เป็นยังไงครับ กิจวัตรของเขา
ก็จะเริ่มตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ ตื่นมาหุงหาอาหาร เตรียมตัวตามพระอาจารย์ออกไปบิณฑบาตพอกลับมาก็ต้องจัดสำรับถวายพระ จากนั้นก็เป็นงานดูแลวัดทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ค่ะ กวาดลานวัด ขัดถูศาลา ปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์
ฟังดูแล้วงานหนักไม่เบาเลยนะเนี่ย
หนักค่ะ แต่นี่แหละคือห้องเรียนที่สำคัญที่สุด เพราะสิ่งที่เด็กวัดได้เรียนรู้ มันมีสองทางขนานกันไป ทางแรกคือ วิชาความรู้ที่พระอาจารย์จะสอนให้ตอนมีเวลาว่าง
ครับ
กับอีกทางที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือทักษะชีวิตที่ได้จากการทำงานจริง ทั้งเรื่องวินัย ความอดทน ความอ่อนน้อมถ่อมตน การอยู่ร่วมกับคนอื่น มันคือการขัดเกลาตัวตนผ่านการลงมือทำจริง ๆ ค่ะ
เป็นการหล่อหลอมคนที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ แล้วอะไรล่ะครับที่มาทำลายระบบที่ดูแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ อยู่ดีๆ บทบาทของวัดถึงได้เปลี่ยนไป
จุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลยก็คือการปฏิรูปการศึกษาในสมัยรัชกาลที่ ห้า ค่ะ
อ๋อ ยุครห้า
ใช่ค่ะ เมื่อเราเริ่มรับแนวคิดแบบตะวันตก มีการจัดตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นมาโดยรัฐ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่การศึกษาเริ่มย้ายศูนย์กลางออกจากวัด ไปสู่ระบบโรงเรียนอย่างเป็นทางการ
แต่มันคงไม่ได้เปลี่ยนแบบปุบปั๊บในวันเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ ในช่วงแรกมันเกิดเป็นระบบการศึกษาสองสายที่วิ่งคู่ขนานกันไป พวกบรรดาลูกท่านหลานเธอ คนในเมืองหรือคนมีฐานะ ก็จะส่งลูกไปเข้าโรงเรียนของรัฐ
ครับ
แต่สำหรับคนส่วนใหญ่ในชนบทที่ยังเข้าไม่ถึงโอกาสทางการศึกษาแผนใหม่ วัดก็ยังคงเป็นคำตอบเดียวเหมือนเดิม
เอออ๋อ พอเห็นภาพเลยครับ มันเลยเกิดการเปลี่ยนแปลงบทบาทของวัดไปโดยปริยาย
ชัดเจนมากค่ะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอปยุตโต ท่านเคยให้ทัศนะไว้อย่างน่าสนใจว่า บทบาทของวัดในช่วงนี้ได้เปลี่ยนจากศูนย์กลางการศึกษา ไปสู่การเป็นทางผ่านหรือ a passageway
ทางผ่าน หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าวัดกลายเป็นเหมือนบันไดขั้นแรก ให้เด็กต่างจังหวัดที่ด้อยโอกาส ได้เข้ามาบวชเรียน เพื่อใช้เป็นใบเบิกทางไปสู่การศึกษาที่สูงขึ้นในระบบของรัฐ แล้วก็เพื่อยกระดับฐานะทางสังคมต่อไป
เป็นเหมือนประตูสู่โอกาส
ใช่ค่ะ มีสถิติหนึ่งที่ยืนยันภาพนี้ได้ดีมากเลยนะคะ คือพระภิกษุสามเณรที่เรียนอยู่ในกรุงเทพกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากครอบครัวเกษตรกรในต่างจังหวัดทั้งสิ้น
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ แสดงว่าวัดกลายเป็นประตูสู่โอกาสสำหรับคนชนบทอย่างแท้จริงเลย แต่การเป็นทางผ่านแบบนี้มันก็น่าจะมีผลกระทบตามมาด้วยใช่ไหมครับ
ผลกระทบที่ใหญ่และน่าเสียดายที่สุดคือ ปรากฏการณ์สมองไหลค่ะ
สมองไหล
ใช่ค่ะ เมื่อพระเณรที่เก่งๆ ได้รับการศึกษาสูงแล้ว ส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในเมืองต่อ หรือไม่ก็ลาสิกขาไปทำงาน ทำให้วัดในชนบทที่เป็นต้นทาง กลับขาดแคลนบุคลากรมีคุณภาพไปพัฒนาชุมชนของตัวเอง
อืม ผลกระทบเรื่องสมองไหลนี่น่าคิดมากเลยนะครับ แสดงว่าบทบาทของวัดในชนบทก็ค่อยๆ ลดความสำคัญลงไป แล้วภาพของเด็กวัดในวันนี้แหละครับ มันยังหลงเหลือภาพแบบเดิมอยู่ไหม หรือว่าได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแล้ว
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะภาพในปัจจุบันซับซ้อนกว่าเดิมเยอะมาก ถ้ามองในด้านที่ท้าทายนะคะ มีงานวิจัยเก่าชิ้นหนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ที่น่าตกใจเหมือนกัน เขาพบว่าเด็กวัดมีความชุกของภาวะซึมเศร้าสูงกว่าเด็กทั่วไป
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งอาจจะมาจากความรู้สึกด้อยโอกาส หรือความคาดหวังในชีวิตที่ต่ำกว่า
ฟังแล้วก็หดหู่อยู่นะครับ แต่ในความท้าทายแบบนี้ก็น่าจะมีมุมบวกซ่อนอยู่บ้าง
มีแน่นอนค่ะ และนี่เป็นมุมที่น่าสนใจมากจากงานวิจัยล่าสุดสดๆ ร้อนๆ เลย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาพบว่าประสบการณ์ในวัดได้กลายเป็นพื้นที่บ่มเพาะทักษะที่สำคัญมากๆสำหรับโลกยุคใหม่ นั่นคือความเข้มแข็งทางใจหรือ resilience ไว้ทำให้พวกเขามีทักษะการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งกว่าเด็กในวัยเดียวกัน
เหมือนกับว่าจากลูกมือกลายเป็นผู้นำได้อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ พัฒนาการมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ จากการเป็นผู้ช่วยคอยทำตามคำสั่ง ก็ค่อยๆ ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลจัดการเรื่องต่างๆ ด้วยตัวเอง ทักษะความเป็นผู้นำมันถูกสร้างขึ้นจากตรงนี้ จนทำให้เด็กวัดยุคใหม่จำนวนไม่น้อยกลายเป็นพลเมืองรุ่นใหม่ที่กลับไปพัฒนาชุมชนของตัวเองได้อย่างน่าทึ่ง
พอฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับ เรื่องนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นศูนย์กลางการศึกษา สู่การเป็นทางผ่าน จนมาถึงยุคปัจจุบันที่ซับซ้อนขึ้น
ภาพใหญ่ที่สุดก็คือ เส้นทางของเด็กวัดมันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยทั้งระบบเลยค่ะ จากยุคที่วัดเป็นทุกอย่างสำหรับทุกคน จนปรับบทบาทมาเป็นตาข่ายรองรับทางสังคม หรือ Social Safety Net ที่สำคัญอย่างยิ่ง
สำหรับคนที่ระบบหลักของรัฐยังเข้าไปไม่ถึง
ถูกต้องค่ะ และบทบาทนี้ก็ยังคงสำคัญมากๆอยู่ในปัจจุบัน
จริงเหรอครับ
สำคัญกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะมากค่ะ แม้ว่าการศึกษาในระบบจะถูกย้ายไปที่โรงเรียนหมดแล้ว แต่รู้ไหมคะว่า วัดยังคงทำหน้าที่เป็นสถาบันสังคมสงเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยอย่างเงียบๆ และนี่คือข้อมูลที่ดิฉันคิดว่าหลายคนได้ยินแล้วต้องทึ่ง
ครับ
คือปัจจุบันยังมีศิษย์วัดที่เป็นนักเรียนนักศึกษาในระบบของรัฐนี่แหละค่ะ แต่อาศัยอยู่ที่วัดเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายอยู่ทั่วประเทศ เกือบ หนึ่งแสนคน
เดี๋ยวนะครับหนึ่งแสนคนเลยเหรอครับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตแล้วสิครับ แต่มันคือระบบสวัสดิการการศึกษาคู่ขนานขนาดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในสังคมไทยตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ เป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลย นี่คือบทบาทสำคัญที่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าวัดยังทำอยู่ ถ้าไม่มีวัดเป็นที่พักพิงให้เด็กเหล่านี้ เด็กจากครอบครัวยากจนในชนบทอีกเป็นแสนคน อาจจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาเรียนต่อในเมืองเลยก็ได้
โอ้โห
และเป็นข้อพิสูจน์ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับการสร้างคนของประเทศเรานั้น ไม่เคยตัดขาดจากกันเลย
สุดยอดเลยครับ เรื่องราวของเด็กวัดเป็นบทพิสูจน์ที่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ ว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราหรือห้องสี่เหลี่ยม แต่มันคือการขัดเกลาชีวิตผ่านการลงมือทำการรับใช้ผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันในชุมชน ซึ่งนี่อาจจะเป็นหัวใจของการศึกษาที่ยั่งยืนก็ได้นะครับ
ดิฉันขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ในยุคที่ระบบการศึกษาของเรากำลังเผชิญกับความท้าทายมหาศาล ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำ และคุณภาพที่น่ากังวล สังคมไทยจะหันกลับมาเรียนรู้อะไรจากโมเดลการศึกษาของวัด ที่เคยผสมผสานความรู้ทางวิชาการเข้ากับวินัย การรับใช้และการสร้างชุมชนได้อย่างลงตัวบ้าง แล้วเราจะร่วมกันสนับสนุนสถาบันที่ยังคงเป็นโอกาส และที่พึ่งสุดท้ายให้กับอนาคตของชาติอีกนับแสนคนนี้ได้อย่างไร
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ